อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Dark Eden เช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการอัพตัวละครนะครับบอกเลยวิธีนี้สายฟรีทำได้ง่ายๆนะครับด้วยระบบ Leveling นะครับก็คือการอัพ status ในตัวนะครับผมว่า มันสามารถใช้วัตถุดิบในการอัพได้นะครับแล้วในระบบนี้เนี่ยมันสามารถหาของยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับ ต้อง RICHMAN Shop เลยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับเพราะ RICHMAN Shop เนี่ยรับเติมเกมหลายเกมนะครับผมสนใจเกมไหนกดทักไปได้เลยนะครับผมอยู่ที่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผม ระบบที่ผมว่าเนี่ยนะครับผมมันก็คือระบบนี้ครับกดทางแถบเมนูด้านขวาขึ้นมานะครับ Leveling นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นสองอันนะครับแต่ว่าทางขวาเนี่ยนะครับในส่วนของ Relic เนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปสนใจหรอกครับเราดูด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าณเลเวลของเราตอนนี้นะครับเราจะสามารถทำในส่วนของด้านด้านซ้ายได้นะครับด้านซ้ายเนี่ยพอคุณเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีโอ้ระดับเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับระดับสูงขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วคุณดูดินะครับพลังเป็นหมื่นเลยนะครับดูดิเพิ่มเรื่อยเป็นหมื่นเลยนะ เออดังนั้นเนี่ยนะครับอย่ามองข้ามนะครับระบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งคุณทำไปได้ stage ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับทีนี้มันเพิ่มยังไงอ่ะพี่ อ่ะเรามาดูครับเราจะต้องมีวัตถุดิบสองชิ้นนะครับก็คือไอ้เจ้า เอแดมเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับผมคิตตันนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นคิตตันคล้ายๆกันมันกลับหัวกันนิดนึงแต่เอาง่ายๆว่ามันเป็นสีขาวนะครับหรือสีเทาก็แล้วแต่เนี่ยกับสีเขียวนะครับคุณจะต้องมีสองอย่างนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเรามาดูก่อนว่าไอ้เจ้าคิตตันสองอย่างนี้เนี่ยมันหาได้จากที่ไหนนะครับผมวิธีแรกนะครับผมเท่าที่ผมรู้เนี่ยนะครับผมณตอนนี้เนี่ยมันสามารถย่อยอุปกรณ์ได้นะครับแต่ก่อนที่คุณจะย่อยอุปกรณ์คุณอย่าลืมฝังสมุดก่อนนะครับโอเคนะครับเรามาดูนี่นะครับวิธีการฝังสมุดให้ติ๊กตรงนี้ครับ เราจะได้รู้ว่าตัวไหนที่เราสามารถทำได้อย่างตอนนี้ในตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมทำอันนี้เนี่ยตีบวกสี่เนี่ยนะครับผมเห็นไหมแต่ว่าผมไม่มีหินไงตอนนี้ถ้าเกิดว่าเนี่ยผมจะเก็บหินผมจะเก็บเสื้อตัวนี้เอาไว้นะครับผมตีบวกไว้ก่อนเลยจองนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเอาเสื้อตรงนั้นมายัดปุ๊บเนี่ยนะครับผมก็จะได้ความสามารถในการ ignore def damage บวกห้านะครับดังนั้นเนี่ยมันมีระบบการฝังสมุดด้วยดังนั้นก่อนที่คุณจะย่อยของทิ้งคุณต้องดูด้วยว่าคุณสามารถฝังอะไรได้หรือเปล่าโดยการติ๊กช่องนี้นะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาต่อกันครับ เวลาเราจะหาหินนะครับผมเราก็ย่อยของได้นะครับผมกดขึ้นมาครับนี่นะครับผมมาดึงดึงของมานะครับทั้งหมดเลยปึ้งเห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาเว้นแต่ตัวนี้เราเก็บเอาไว้พอเรากดทำการย่อยปุ๊บเห็นไหมครับมันจะได้เจ้าตัวหินตัวนี้มานะครับผมโอเคนี่คือวิธีการหาเจ้าตัวหินนี้นะครับแต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับผมซึ่งอีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้องลงในส่วนของดันนะครับผม Space Time นะครับก็คือดันนี้นะครับซึ่งในดันนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่เลยเห็นไหมเออมันมีเจ้าหินตัวนี้อยู่แล้วก็ที่สำคัญมีหินตัวนี้ด้วยอ่าแล้วที่สำคัญก็มีอันนี้ด้วย Ticket นะครับผม relic นะครับคุณก็ต้องดูว่าคุณเนี่ยจะเอายังไงดีนะครับผมว่าคุณจะไปห้องไหนชั้นไหนแบบไหนเวลาคุณเข้าไปในนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมันเป็นยังไงครับเวลาเรากดเข้าไปนะครับผมใน Space Time นะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ให้คุณเลือกระหว่าง หนึ่ง สอง สาม ตามเลเวลแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลเวลสี่สิบจะลงได้แค่ชั้น หนึ่ง เอฟ นะครับผมพอคุณเข้าไปมันก็จะเป็นห้องแบบนี้ครับนี่นะครับให้คุณกดคำว่า Portal นะครับ Portal เนี่ยนะครับมันจะย้ายห้องไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นคุณจะเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยห้องข้างบนเนี่ยนะครับคุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยห้องตรงนี้นะครับมันจะมีห้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นห้องยิงมอนห้องเก็บกล่องห้องเก็บคริสตัลนะครับผมห้องยิง drop rune ห้องเงินคุณก็เลือกเอาว่าคุณชอบห้องไหนแบบไหนยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณว้าไปเจอพวกห้องคริสตัลนะครับมันจะเขียนห้องคริสตัลมันจะมีชั้น หนึ่ง เอฟ แล้วก็ สอง เอฟ นะครับผมคุณก็ไปขุดคริสตัลก็ได้เพราะว่าเวลาคุณไปขุดคริสตัลเนี่ยนะครับมันจะได้เจ้าแร่ตัวเขียวๆนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้แร่ตัวนี้ด้วยนะครับผมดังนั้นก็ลองเข้าไปขุดในนั้นดูนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปได้ให้ไปชั้นสองนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาเข้าสู่วิธีในการทำไอ้เจ้าหินตัวนี้นะครับอ่ะไอ้ไอ้เจ้าระบบ Leveling นะครับเวลาเราทำเนี่ยมันจะได้อะไรตอนนี้เนี่ยผมกดไปที่ขั้นเก้าแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขั้นนี้เนี่ยเวลาเรากดมันจะมีโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมแตกไปแล้วนะครับผมแตกไปแล้วนะครับบางคนอย่าคิดว่าเอ่อตีบวกอาวุธเนี่ยเก้าสิบเปอร์แปดสิบเก้าเปอร์มันโอ้ไม่แตกเราแตกยากผมจะบอกให้ว่าผมเนี่ยแตกเยอะมากดูอันดับทั้งเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมตีเนี่ยระเบิดไปเยอะมากนะครับของอ่ะนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันผมจะอัพให้นะครับปึ้ง ติดไหม อ่ะโอเคผมติดเห็นไหมครับพลัง ซี พี ผมเพิ่มมาตั้งหกร้อยสามสิบ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยจะทำยังไงอะเนี่ยแม่งต้องใช้ตั้งหกร้อยสี่สิบแปดก้อน มันมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ มันสามารถนะครับผมเอาหินเนี่ยนะครับไอหินเขียวที่เรามีเนี่ย ไปทำการ craft นะครับผมเป็นไอ้เจ้าหินตัวเมื่อกี้ได้นะครับเราเลื่อนลงมาครับในโหมดของ Material นะครับอ่ะเดี๋ยวบางคนตามไม่ทันครับเข้าทางขวาบนเมนูแล้วก็เข้าที่ craft นะครับผมพอเข้าที่ craft เสร็จเนี่ยให้เข้าที่ Material นะครับแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีนะครับผมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับผม Adam Essence นะครับผมนี่คุณคลิกที่อันนี้ครับเห็นไหม นี่ หนึ่งอันต่อสาม ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมจะขอเปลี่ยนสักเก้าสิบเก้าอันนะครับมันก็จะไปประมาณสักสามร้อยถูกป่ะ เออสามร้อยปุ๊บไป ตึ้ง นะครับได้มาแล้วนะครับเปลี่ยนอีกครับจะเปลี่ยนอีกครับ ศูนย์นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมปึ้ง นะครับก็จะประมาณหกร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ อีกทีนึงครับ ไม่ต้องเหลือเลยเพราะว่ามันใช้แค่ไอหินสี อ่าสีขาวเท่านั้นนะครับไปลองดูครับว่าพอไหม หวังว่าจะพอผมจะกดให้ดูอีกครั้งนึงโอเคพอนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผมกดขั้นนี้ก็จะเป็นขั้นสิบใช่ไหมครับไปครับ ติดนะขอร้องโอเค ติดครับเห็นไหม พลังก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เลือดเนี่ยนะครับเป็นบวกที่เก้าร้อยสี่สิบแล้วนะครับ normal นะครับ normal damage นะครับผม increase เนี่ยก็สามสิบแล้วนะครับ animal สามสิบนะครับ machine สามสิบนะครับ crit resist นะครับผม critical resist หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม พี วี อี defense นะครับอีกเจ็ดสิบห้า แล้วลองคิดดูครับถ้าเกิดว่าคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันยังมีในส่วนของ พี วี พี ignore def skill damage นะครับผม พี วี พี attack power ดังนั้นถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณขึ้นขั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณดูดินะครับเห็นไหม เออมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ย accuracy นะครับผม boss damage นะครับดังนั้นระบบนี้ผมบอกเลยว่า leveling เนี่ยนะครับมันจะเพิ่มพลังให้ตัวคุณเก่งมากหรือเยอะมากนะครับผมและที่สำคัญเนี่ย บอกเลยว่าคุณจะแบบว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับด้วยระบบนี้ หลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะนะครับผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำยังไงแล้วบางคนเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าแทบจะไม่ได้กดเข้ามาดูด้วยซ้ำนะครับผมทั้งๆที่ตอนที่เลเวลเราถึงเนี่ยหรือว่าเขาเนี่ย ได้ทำการสอนเราเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันมีระบบนี้นะคุณถึงเลเวลนี้แล้วคุณลองเข้ามาทำในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าผมเองก็เป็นเป็นหนึ่งในนั้นครับผมไม่ค่อยได้อ่านอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมเล่นแบบชิลๆนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ระบบเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยนะครับในประมาณสัก สองสาม วันนะครับผมว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะนะครับแล้วก็หลายๆคนก็งงว่าทำไมพลังผมถึงขึ้นไปเยอะตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามสี่ร้อย แล้วกันตีง่ายๆนะครับอ่ะดูของผมหน่อยถามว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมพลังเยอะจังทำไมใส่ของฟ้าเยอะจังหลายๆคนงง ของฟ้าที่ผมมีเนี่ยมันสร้างแบบไม่ต้องใช้แปลนนะครับเนี่ยคุณดูดีๆนะครับของฟ้าเลเวลสิบสี่ครับของฟ้าเลเวลสิบแปดครับของฟ้าเลเวลสิบหกครับแค่ผมเอามันไปตีบวกให้เยอะๆนะครับผมแล้วอาศัย option สอง op ของมัน เห็นไหมสอง op บนของมันนะครับมันเลยเพิ่มพลังตรงนี้ให้มันเยอะ และที่สำคัญมันสามารถใส่ turret ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมหินไอหินเนี่ยเป็นลูกตั้งๆเหมือนดินสอพองอ่ะนะครับเราสามารถใส่ความสามารถเข้าไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ได้เลื่อนมาหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับผมแล้วก็ Resistance แปดสิบสามนะครับดังนั้นมันเลยดีกว่าการที่เราใส่ประดับสีเขียวเลเวลสามสิบกว่าสี่สิบนะครับอ่ะผมพาไปดู วิธีการ craft หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมีแปลนเยอะจังเติมมาหรือเปล่าเปล่าครับผมเติมแค่รถมอไอรถยนต์เนี่ยไอรถเฟอร์รารี่ผมได้คันเดียวสามร้อยยี่สิบเก้าครับนี่ที่เหลือเนี่ยเราต้องคิดครับดูนะเห็นไหมถ้าเราสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องใช้แปลนอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เราทำอันนี้เนี่ยเราต้องใช้แปลน อันนี้เนี่ยต้องเป็นแปลนเลเวลสอง โอ้ยการทำแปลนตรงนี้เนี่ยเรายังต้องโดนอีกเยอะครับแต่มันมีวิธีให้เราแบบว่าไปทำอีกเยอะดังนั้นก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยผมบอกให้แล้วนะครับดูได้เลยลิงเนี่ยคุณก็สร้างขึ้นมาเห็นไหมถ้าคุณสร้างแหวนเนี่ยนะครับขั้นเลเวลสิบสี่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ย ไม่ต้องใช้แปลนประหยัดไปได้เยอะคุณดูแหวนขั้นต้นเนี่ยหนึ่งพันเองแต่เนี่ยผมซัดไปถึง สามพันสองร้อย อ่ะ ผมตีบวกเจ็ดบวกแปดดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดจะใช้ของต่ำเนี่ย นะครับของเลเวลต่ำคุณต้องตีบวกให้ถึง นะครับย้ำว่าต้องตีบวกให้ถึงและที่สำคัญต้องยัด op ให้เป็น ยัด op ให้ถูกว่าคุณต้องรู้ว่าคุณเล่นอะไรอย่างตัวผมเนี่ย status นะครับ status ดูนะนี่ เห็นไหม status ของผมนะครับผมผมลงนี่อ่ากดกดให้ดูผิดนะครับนี่ตรงนี้ครับ ผมลง INT ล้วนนะครับ บางคนเถียงผมแบบโอ้บอกว่า INT มันจะไปดีได้ยังไงมันจะไปเจ๋งได้ไงแม่งมึงไม่รู้อะไรไงครับมึงไม่เล่นจริงๆไงครับมึงไปดูเขามาแล้วมึงไม่รู้เรื่องนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณยิงคนไม่โดนนะครับให้คุณ op ดิครับ ให้แม่นเนี่ยคุณดูแม่นผมดิ accuracy เนี่ย หกพัน นะครับผมนี่ผมยังไม่ได้ลง dex เลยนะ เออดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเวลาคุณไปยิงคนเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าแม่นคุณนะเท่าไหร่เลเวลคุณนะเลเวลอะไรเกมนี้ผมจะบอกให้ว่าเลเวลเนี่ยมันมีผลกับการต่อสู้สมมติว่าคุณเลเวลต่ำกว่าเขา ถึงคุณจะมีแม่นพอสมควรแต่คุณเลเวลต่ำกว่าเขาคุณไปยิงเขาเนี่ยเลเวลสูงกว่าเลเวลหนึ่งหรือสองเลเวลคุณก็ยิงเขามิดบ่อยนะครับ เพราะเลเวลคุณต่ำครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ทีนี้คุณจะเล่นสายหลบถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ ออฟหลบเนี่ยคุณเห็นว่ามันโชว์เลิศหรูก็จริงแบบ ศูนย์ถึงสองพัน ศูนย์ถึงหนึ่งพัน แต่คุณรู้ไหมว่าผมกดอะไอหินนั้นอะไปประมาณสักยี่สิบก้อนเลยนะมั้งเออผมยังไม่เคยได้เกินร้อยเลยหลบ เออดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะทำหลบทั้งตัวแบบหลบเป็นหมื่นยิงไม่โดนเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งนะครับ อย่างเซิร์ฟเนี้ยนะครับมาได้เลยไม่ว่าใครอ่ะผมยิงได้หมดเลยทั้งเซิร์ฟนะครับผมไอ้ที่เติมตั้งเยอะตั้งแยะน่ะสองหมื่นสามหมื่นอ่ะผมตกมาหมดแล้วนะครับผมเออดังนั้นเนี่ยเราเล่นให้มันรู้เรื่องนะครับดูนะครับดูเสื้อตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็นเสื้อเลเวลสี่สิบเก้า แต่ผมลดลงมาห้าเลเวลให้มันเหลือสี่สิบสี่ดังนั้นเนี่ยผมอะใส่เสื้ออนาคตไปแล้วคุณเห็นไหมเออ นะครับและที่สำคัญกางเกงมันเลเวลสี่สิบห้าผมลดแม่งลงมาสองนะครับเพื่อที่จะใส่ กางเกงตัวนี้เข้าไป นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยเอาจริงนะจริงๆผมจะมีของฟ้าเพิ่มมาอีกสองชิ้นด้วยผมตีแตกไปครับ ผมตีเอ่อผมตีหมวกฟ้าแตกไป ผมตีขึ้นบวกแปดแตกจริงๆอะผมได้บวกเจ็ดมาแล้วแล้วทีนี้แบบ มันไม่พออะมันต้องประมาณบวกแปดมันถึงจะแบบ เฟี้ยวอะ ผมก็เลยขึ้นแปดแตกเลยเนี่ยแต้มเนี่ยแต้มผมเลยหายไปเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปไล่ฆ่าคนแม่งให้หมดนะครับไปไล่ฆ่าคนมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแต้มมันก็กลับมาแล้ว ก็ตามนี้ครับผมก็แนะนำเอาไว้หมดแล้วนะแล้วก็ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับระบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอ้อมันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับสำหรับคนอัพอินคุณลองดู mana ผมดีๆครับ เออหลายๆคนน่ะข้องใจครับตรงนี้คืออะไรพี่ skill mana regen skill mana regen คืออะไรคุณเห็นไหมว่าผมไม่ต้องใช้ mana อ่ะหลายๆคนงงว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่เปลือง mana หรือไงวะเป็นสาย skill ยิงกันยับเลยยิงนู่นยิงนี่พี่ไม่เปลือง mana เหรอคุณดูดิ mana ผมอะมันมันลดไหมมันเต็มตลอดไหมมันไม่ได้กดเลยสักขวดหนึ่ง รู้ไหมว่าทำไม คำว่า skill mana regen ก็คือหมายความว่าเมื่อคุณฆ่ามอนคนนั้นตายแล้วมอนน่ะนะครับพอฆ่าฆ่าตายปุ๊บ mana จะเด้งทันทีเลย พอคุณฆ่าตายปุ๊บ mana เด้งทันทีเลย คุณลองดูดิ เออง่ายๆ นะครับผมประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณไปยิงบอสอ่ะบอสมันไม่ตายง่ายๆใช่ไหมคุณยิงยิงยิงเข้าไปอ่ะนั่นแหละตอนนั้นแหละ mana คุณจะลด นะครับผมง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ให้ด้วยกันนะครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บอย่าลืมนะครับเติมเกมต้อง RICHMAN SHOP ครับบ๊ายบายจ้ะ